วันนี้อันนี้พี่ใช้อะไรสลักเนี่ยพี่หรือว่าเขียนสีเนี่ย
สีญี่ปุ่น
อะไรอไม่ได้สลักลงไปที่ไม้ไผ่ใช่ไหมเนี่ย ศูนย์หกหนึ่ง สามเก้าเจ็ดสี่ห้าหกแปดนะ
ครับ
โอ้โหคลาสสิกมากเลยใช้เบอร์ไหนเป็นหลักพี่
อันนี้ก็ได้
เบอร์นี้ใช่ป่ะ เบอร์ข้างหน้าไม่ได้ใช้เหรอหรือไง
ใช้ใช้ครับ
ฮะ
ใช้เหมือนกันแต่เป็นเครื่องเล็ก
เหรอ
แต่อันนี้ก็ได้มีลาย
อ่า ได้ได้อันนี้อ๋อเบอร์นี้มีไลน์ด้วยเหรอ ศูนย์หกหนึ่ง สามเก้าเจ็ดสี่ห้าหกแปดนะมีไลน์ด้วยใช่ป่ะ
แต่ผมเน้น
อ่าสวัสดีครับผม ตอนนี้ผมอยู่ที่ถนนลำลูกกานะฮะ อ่าเส้นคลองแปดนะฮะนี่ถนนลำลูกกานะฮะ อยู่ตรงช่วงคลองแปดนะฮะปั๊มปตทคลองแปด ตรงนี้นะฮะเนี่ยปตทเห็นอยู่นี่ นี่นะฮะปตทประมาณคลองแปดนะฮะ วันนี้พามาดูอัปเดตจักรยานให้ชมนะฮะ ที่โกดังนี่นะฮะโกดัง จักรยานนะฮะ คือใหญ่เลยนะฮะที่นี่ แล้วก็ราคาขอขอบอกว่าแสนถูกถูกอย่างหนักเลยนะฮะ นี่นะฮะเป็นมือสองจากญี่ปุ่นนะฮะ เป็นจักรยานแม่บ้านสามล้อจักรยานพับนะฮะนี่จักรยานแม่บ้าน นะฮะ จักรยานแม่บ้านสามล้อก็มีนะฮะที่แกขายอยู่ประมาณสี่พันกว่าบาทมั้ง ญี่ปุ่นนะฮะ นี่นะฮะ แล้วก็จักรยานพับนี่แม่บ้านจะเพียบเลยจอดไว้อย่างนี้นะฮะถ้าเกิดใครมาตรงนี้สังเกตได้เลยนะฮะว่า มาถึงตรงเนี้ยประมาณไฟแดงเนี่ยเขาติดไฟแดงกันอย่างเงี้ยนะฮะ ติดไฟแดงกันอย่างเงี้ยแล้วก็จะเห็นจักรยานจอดจอดกันหน้าร้านอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ใช่เลยนะฮะเดี๋ยวเดินเข้าไปข้างในเนาะ ถ้าเกิดสมมุติว่ามาไม่ถูกจริงนะเดี๋ยวผมดูที่คำอธิบายใต้คลิปนะฮะ ผมจะปัก location ไว้ให้นะฮะก็คือจิ้มที่ ลิงก์เลย location แล้วก็ คือมาเลยนะฮะก็คือตามตาม location มาได้เลย นี่นะฮะพี่แก จัดของอยู่ มาอัปเดตเรื่อยๆนะฮะแถวนี้รถแม่บ้านเยอะนะฮะ ใครที่จะซื้อไปแบบว่า ทำรถเช่านะฮะหรือว่าทำ เรียกว่าอะไรนะให้นักศึกษา ใช้ที่มหาลัยเนี่ยโอ้โหแจ๋วเลยนะฮะเด็ดเด็ดเลย มีหลายแบบหลายรุ่นแล้วเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ย เต็มเลยนะฮะเนี่ย นี่นะฮะเดี๋ยวไปคุยกับแกดีกว่าเนาะ นี่นะฮะ แกจัดรถอยู่เลย คือมาลองได้เลยนะฮะตรงเนี้ยบริเวณเนี้ยลองขี่ได้เลยนะฮะผมเคยเห็นลูกค้ามาขี่กันมันเลยตรงเนี้ย หลายคนเลย นี่ กำลังจัดรถอยู่เลยนะฮะ เนี่ยแบตแกแบตลูกทุ่งมากนะฮะสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม นี่นะฮะ วันนี้มาอัปเดตให้สมาชิกได้ชมหน่อยนะฮะ เป็นไงบ้างครับพี่โอ้โหขายดีไหม
ก็ ก็ดีครับก็เรื่อยๆครับ
ขายดี เรื่อยๆ
ครับมันแพงของมันแพง
อ่าช่วงนี้ไงของนำเข้าแพงไปหมดเลยนะ เพราะว่าค่าขนส่งมันแพงเนาะ
ครับ
แล้ว อย่างนี้ ทางทางที่พี่รับมาปรับราคาด้วยไหมเนี่ย
ก็มีค่าขนส่งอะครับ
เหรอ
ครับ
ปรับกันเยอะเลยเนาะ
ครับ
โอ้นี่รถแม่บ้านเยอะเลย ที่ผ่านมาเป็นไงพี่ใครมาซื้อกันบ้างเนี่ย
ก็ หลาย
ฮะ
ๆทางรีสอร์ทก็มีทางรีสอร์ทก็มี
เหรอ รีสอร์ทเขาซื้อไปให้นักท่องเที่ยวเช่า
ใช่ใช่ครับ
เขามาซื้อที่หลายคันเลยเหรอ
ครับรีสอร์ทหลายท่านอยู่
ใช่เพราะของพี่ถูกเนาะ
ครับ
ของพี่เนี่ยพูดถึงผมว่าราคาเนี่ยจะจะอยู่ที่ระดับที่แบบว่า ถ้าเปรียบเทียบกับที่อื่นนะ
ครับ
ถือว่าถูกนะ อย่างแม่บ้านเนี่ย สองพันสามพันบาท
ครับ
เองนะมีเกียร์ด้วยนะ
ครับ
ก็คือเนี่ย ซื้อ
มีเกียร์มีไฟ แอล อี ดี ก็มี
มีไฟมีไฟด้วยมีตะกร้า
ครับต้องแล้วแต่แล้วแต่มาเลือกเอา
มีตะแกรงหลังมีตะกร้าพี่ให้เพียบเลยให้ครบเลย
ใช่ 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 มีหลายทรงหลายแบบที่
เห็นบอกว่ารถรถหมดเลยพี่ตอนนั้นรถหมดไป
หมดเลยครับหมดเลยครับเพิ่งจะมา
เอาเหรอ
ครับ
หมดหมดไป
หมดไปเดือนฝ่าแล้ว
เป็นเดือนเลย
เป็นเดือนเลยไม่มีของ
คือเกลี้ยงโกดังเลย
ครับเนี่ย
มีมีคนมาเอาถึงขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่มีติดโกดังเหมือนกัน
แปลว่าแปลว่ามาถึงเนี่ยคันไหนเหลือก็เอาอย่างนั้นเหรอ
ครับ
เอาอย่างนั้นเลย โอ้โห แต่ว่าถือว่าสภาพดีนะ
มันมีหลายกลุ่มมันมีหลายกลุ่มครับ
อย่างพี่นี่พี่ได้ทำสีใหม่ไหมพี่เนี่ยที่เห็นเห็นอยู่เนี่ย
เปล่าครับไม่ได้ทำครับ
เหรอ
ครับนี่เลย
เนี่ยนะ
ครับ
โอ้โหเงาแวบเลยนะ
ครับมีแตกมีหักเหมือนกันน่ะนะไฟเฟยก็แตก แต่ถ้ามาดูเดี๋ยวดูให้
อ๋ออ๋อ ไฟเหรออ่ะแล้วพี่มีอะไรเหรอ
มีครับ
อือหือ เนี่ยแต่อย่างเงี้ยอย่างสีน้ำเงินเนี่ยแบบ มันเฟี้ยวมากเลยนะ
ครับ
คืออย่างนี้ไม่ได้ทำสีอะไรใหม่เลยใช่ไหม
ไม่ครับไม่ครับ
โอ้โห
ต้องบอกลูกค้าด้วยเดิมเดิม
เดิมๆเลย แล้วไอเนี้ยมันใส่มาหรือเปล่าไอพวกเนี้ย
ครับบางคันก็ใส่บางคันไม่มีก็ต้องใส่ให้เขา
อ๋อ ก็คือพี่ใส่ให้ครบอย่างนี้เลย
ครับใช่
บันไดโอ้โหขาตั้งคู่ด้วย
มีขาตั้งคู่ขาตั้งเดียว
ขาตั้งคู่อันนี้ไม่มีเกียร์ใช่ไหม
ครับ
อ๋อนี่ single speed speed เดียวอันนี้คันเท่าไหร่พี่อย่างเงี้ย
นะฮะพอกันนะราคาพอกันเพราะ
ฮะ
รายละเอียดแม่บ้านเท่ากันหมด
เหรอเท่าไหร่ครับพี่แม่บ้านเนี่ย
ครับผมแม่บ้านผมก็ขายอยู่ที่สามพันนะตอนนี้
สามพันถ้วนๆขึ้นมานิดหน่อยนะ
ครับ ครับนิดหน่อย
แต่ไม่ถือว่าแพงมากโอ้โห โอ้
มีเกียร์มีเกียร์ไม่มีเกียร์ได้หมดเลย
เนี่ยกันเนี่ยสวยนะ single speed เนาะ เนี่ยมีฝาครอบด้วยมีมีเกียร์ไม่มีเกียร์มีหมดเลย อ๋ออันนี้มันเป็นไม่มีเกียร์นี่ฝั่งนี้เนาะ
ใช่ครับเป็นยี่ห้อบิทโตนมิยาตะอะไรพวกเนี้ย
อือหือ
อลูมิเนียมก็มีนะ เนียมเดิมราคาเดียวกันหมดเลยอ่ะ ผมไม่จะมาอัพราคานะ
ก็คือสามพันเท่ากันหมดเลย
ใช่ครับ
แล้วถ้าเขาซื้อหลายๆคันนี่เป็นไงพี่เขาลดไหมพี่ลดไหม
ก็นิดหน่อยได้
อะ
ได้นิดหน่อย
เหรอ คือซื้อไป ไว้ที่หอพักอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วพวกรถพับเหรอพี่
ครับก็ยังเหล็กอยู่ที่สักสองพันห้า
ไอ้พวกเนี้ยนะ ไอ้รถพับที่สองพันห้าเหรอ ไอ้อย่างเงี้ยนะ โอ้โห ถือว่าถูกนะสองพันห้าเนี่ย อ่าอยู่ที่ชานเมืองนะฮะใครสนใจมาชมได้เลยเพราะว่า เอารถมาขนได้เลยนะ ว่าพี่แกไม่ได้ส่งนะเดี๋ยวถามให้ว่าส่งหรือเปล่า อืมเนี่ย มีตรงนู้นด้วยนะฮะตรงนี้อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยรถโอ้โห พี่แกคุยไม่ค่อยเก่งนะ <laughs> หลบไปละ <laughs> นี่รถอย่างนี้นะ แต่แกทำเก่งนะแกใส่นู่นใส่นี่ให้ รถอะไรเนี่ยทำไมเฟรมมัน สวยดี คลาสสิก้าเหรอ ไปแต่งได้นะฮะสวยนะ โอ้โหนี่ ของห้างนะฮะเนี่ยอย่างเงี้ย ถือว่าโอเคนะ ราคาแบบนี้ เป็นรถมือสอง จากญี่ปุ่นนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นนะ ฝั่งนู้นแม่บ้านเยอะนะฮะ นี่ นี่อะไรเนี่ย มาดูได้เลยนะฮะ ก็คือแกเปิด เปิดทุกวันไหมวะ เดี๋ยวไปถามแกดีกว่า เดี๋ยว อันนี้สีเขียว คีกนะฮะ คีก โอ้โห ยี่ห้ออะไรวะเนี่ย แต่ว่า รถของเขาเนี่ยได้คุณภาพอยู่แล้วนะฮะ นะฮะ อ่ะ ไปนู้นแล้วนะฮะ เดี๋ยวไปคุยกับแกหน่อย <laughs> นี่นะฮะ ตรงนี้ ร้อนนะพี่ โอ้โห แล้ว อันเนี้ย พี่ซ่อมอยู่ที่นี่เองเลยเหรอ
ซ่อมบ้าง
อ๋อขอบคุณครับให้น้ำกินด้วย
ก็ยกรถบ้างมันก็เป็นรถ
มีน้ำให้ลูกค้าไหมเนี่ย ถ้าลูกค้ามาซื้อเนี่ย
เอามีไหมครับ
<laughs> มีน้ำให้ลูกค้าด้วย <laughs> คือ
มันมีสถานที่
ฮะ
ปั่นได้เราก็ปั่นดู
มาปั่นตรงเนี้ยนะในในนี้ปั่นได้หมดเลยพี่
ใช่ครับใช่ใช่
พี่ปิดไหมเนี่ย เปิดทุกวันไหม หรือว่าไง
เปิดทุกวันไหมปิดเหมือนกันนะบางวันเดี๋ยวมาก็
เหรอ
ลองเช็คดูก่อนก็ได้มันมีเบอร์อยู่
เหรอ
แต่ว่าบางทีช่วงเทศกาลหรือว่าติดงานอะไรอย่างนี้ก็ต้องปิดบ้าง
ต้อง เหรอ ก็คือโทรมาก่อน
ใช่
เดี๋ยวผมปักเบอร์โทรไว้ให้ใต้คลิปนะ เดี๋ยวผมขึ้นให้ที่คลิปเลยก็ได้
เพราะว่าบางทียกมาไกลๆ
เนาะ เสียเวลาเนาะ
มันมีมาเกอร์ก็มีตอนมาแล้วของไม่มีก็มี
จริงอ่ะ
ใช่
ให้ให้โทรมาถามก่อน
ใช่โทรถามก่อนนะดีแล้วพี่เพราะว่าช่วงนี้น้ำมันมันแพงไง
เดี๋ยวผมปักตั้งนี้ ใช่ใช่มาแล้วเกอร์เนาะ
วิ่งมาแล้วเกอร์อย่างเงี้ย
อืม
แต่ตอนเนี้ยมาได้อยู่เดี๋ยวก็จะติดเข้าพรรษาแล้วมั้งก็จะไป
ไอ้อย่างนี้เท่าไหร่เนี่ยพี่ สีปูหวาน
อย่างเงี้ยผมขายสองพันบาทเองอ่ะพันห้าได้
หวานเชียว สองพันห้าเอง หวานเชียวนะ สีโหดูหวานเจี๊ยบเลยอ่ะ เนี่ยก็คือว่าพี่ พี่จะแบบ พี่จะดูเกียร์ดูอะไรให้หมดใช่ป่ะ
ใช่ลองมาปั่นดูเลย
ก่อนจะออกอ่ะ
ใช่ใช่
ซ่อมซ่อมได้ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
เนี่ยขาว สีก็จะเน้นแบบสีสวยๆนะฮะ สีแบบ นี่ เขียวๆเนี่ย ดูดิ อันนี้มันรถอะไรวะเนี่ย รถแม่บ้านนะ คือว่าปั่นเที่ยวเนาะ สีสวยๆนะฮะ ไปไหนละ ชอบหลบนะ ชอบหลบ <laughs> ไม่ออกสื่อเขาเรียก นี่นะฮะ อันนี้ก็คือ เดี๋ยวลองปั่นให้ดู ติดเบรก เดี๋ยว เดี๋ยวล้มไปด้วยกัน ปึ๊บ อ่า นี่นะฮะ นี่นะ เดี๋ยวเราลองปั่นดูนะ เป็นขาคู่นะฮะ ขาคู่ปั่นได้ ขาตั้งคู่ด้วยนะ เฟืองเขาโอเคเลยนะฮะ ใช้ได้เลย ถือว่าดีเลยนะฮะ โอ้โหงวดรถนี้รถแม่บ้านเยอะจัง นี่นี่คันนี้ นี่นะฮะเฟรมอลูนะฮะ นี่ แกมีรถตักด้วยนะ นี่นะฮะรถรถนี้รถแม่บ้านเพียบ แกบอกรถขาดไปเป็นสองเดือนเลยนะฮะ ขายดีแกแกขายดีเพราะว่าแกขายไม่แพงไง ขายสบาย ขายแบบบ้านๆ พูดคุยกันได้นะฮะ มาถึงปุ๊บต่อรองกัน สบายสบายเนาะ เนี่ย เป็นเก๋ๆนะฮะรถแม่บ้าน แล้วก็สีเนี่ยแต่ละคันนี่ดูสีฟ้า โอ้โหไปขี่ได้เลยมันเด่นมากเลยเนาะ สีแวบเลยนะ เดี๋ยวนี้รถพับได้รับความนิยมนะฮะ เพราะว่าน้ำมันมันโคตรแพงเลย นะฮะ ส่วนใหญ่ก็จะพับใส่รถไป ไปขี่จักรยานนี่ผมว่าโอเคเลยนะ ไม่ต้องห่วงเรื่องน้ำมันนะฮะ แล้วก็สุขภาพดีด้วย นะ ยิ่งปั่นไกลยิ่งสุขภาพดีนะฮะ ยิ่งปั่นไกล ระยะทาง สองสามร้อย โลนี่ อืมคันนี้ ไม่ใช่ สองสามร้อย โลสิ ระยะทาง สองสาม โล สองร้อย โลตายนะ ประมาณ สิบ โลอย่างเงี้ย กำลังปั่นดีนะฮะ สบายๆ ไปกลับ ปั่นแล้วไม่จอดไว้นะฮะ มือสองก็เป็นทางเลือกเนาะ เพราะว่า ราคาไม่สูงมากนะฮะ ไม่ไปซื้อคันละหลายหมื่น แล้วก็แพงกว่าค่าน้ำมันที่ต้องเสียนะฮะ ซื้ออย่างนี้ก็โอเคเนาะ ยกเว้นแบบพวก แบบ ปั่นแบบ อันนั้นคือปั่นจริงๆจังๆนะฮะ ซื้อคันละหลายหมื่นนั้นเขาเขานักปั่นแล้วน้ำมันแพงไม่แพงเขาก็ปั่นอยู่แล้วนะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดคนทั่วไปเนาะ ผมจะปัก location ไว้ให้ใต้คลิปนะฮะ ไม่ต้องกลัวนะฮะ เบอร์โทรเบอร์โทรผมปักให้หมดเลย นะฮะ ก็คือว่าเข้าเข้ามาตรงเนี้ยเนี่ยมันอยู่ที่ไฟแดงนะฮะ เอ่อ ตรงวัดธัญผลนะฮะเนี่ยที่ที่เห็นศาลาอยู่นู่นน่ะ ศาลาเนี่ยก็คือวัดธัญผลนะฮะ ตรงข้ามกับปากทางเข้าเลยนะฮะ ปั๊มไปติดปั๊มปตทนะฮะ ถ้ามาไม่ถูกตั้งหลักที่ปตทก่อนก็ได้ นะ แล้วก็เดินมานิดเดียวนะฮะ ติดกัน แล้วก็ย้ายรถเข้ามานะฮะ ที่นี่เอารถกระบะมาจอดได้เลยนะ เข้ามาเนี่ยจอดจอดตรงนี้แล้วก็ขนขึ้นรถได้เลย มันสะดวกดีนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูเสมอๆนะฮะ ไม่ต้องห่วง สบายๆนะฮะ วันนี้วันสบายๆนะ